สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นี่ก็บรรยากาศนะคะที่บ้านสามสาวดาวซิ่งนะหลังจากที่ควานจอยนะคะไม่สามารถ เข้าคุณแม่ละอองดาวได้นะคะตลอดระยะเวลาเจ็ดเดือนเลยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี วันนี้ก็จะอ่าไม่ใช้เด็กเอ็นนะคะไม่ใช้เด็กเอ็นเลยจะพาคุณแม่ละอองดาวออกอาบน้ำด้วยเทคนิคแล้วก็วิธีของควานจอยนะนี่ ทุกอย่างต้องใช้เวลานะคะแม่แม่ เอฟ ซี เราต้องใช้เวลาแล้วก็ความอดทนความรักความเอาใจใส่นะที่ควานจอยมีต่อคุณแม่ละอองดาวนะไม่กล้าขึ้นด้านหน้านะคะกลัวจังหวะพลาดขึ้นมานะก็อาจจะอันตรายนะคะ safe safe safety นะคะแม่แม่ ซี safe ทุกอย่างแต่ว่าดูด้วย ความรักความผูกพันที่คุณแม่ละอองดาวมีต่อควานจอยนะคะแม่แม่ ซี ก็คือ รักกันมากเลย ขึ้นได้แล้วนะคะก่อนหน้านี้เราต้องอ่ามีคะแนนนะคะในการจ้างเด็กเอ็นทุกครั้งที่จะพาคุณแม่ละอองดาวออกอาบน้ำหรือออกจากกกหลักนะแต่ทุกวันนี้ก็ใช้วิธีการขึ้นขาหลังนะแล้วก็การค่อยๆมีโซ่นะคะประคองเพื่อไม่ให้เกิดการผิดพลาดนะคะแม่แม่ซี ก็ไม่อยู่ในความไม่ประมาทเนาะนะคะ
ลงลง เออ แล้วลง ลงด้วยนะ เอา เอา เออไอ้ตัวนาทีไว้ป้าป้า
ควานจอยความรู้สึกเป็นยังไง แบบ ความรู้สึกอะที่แบบเจ็ดแปดเดือนที่เรามาเป็นยังไง
มัน มันมันมัน มันดีมันดีใจอะแต่ว่า ยังยังไม่เต็มร้อยเนาะ ถ้าเต็มร้อยอะมันต้องสามารถขึ้นขาหน้าส่งขาหน้าแล้วก็ลงขาหน้า เอ่อได้อย่างสนิทใจ เวลาเราแก้ขาแก้อะไรเรียกมาแบบเนี้ยเขาจะเดินตามอันเนี้ยคือสนิทใจแล้วแต่ตอนนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์อะ แต่ว่า ก็ต้องระวังเนาะ นะพอมันเป็นอะไรมา มันไม่มีความปลอดภัย เดี๋ยวมันจะอันตรายกว่าเก่า เพราะว่าแม่ดาวเขาไม่ชอบอยู่แล้วก็คือไม่ชอบควานผู้ชาย ไม่ชอบไม่ชอบเลย
แม่แม่หลายๆท่านนะคะที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะบ้านสามสาวดาวซิ่งนะคะว่าเฮ้ทำไมแม่ดาวถึงจำควานไม่ได้นะก็น่าจะมาจากอาการสาเหตุการป่วยนะสาเหตุปัจจัยในการป่วยของคุณแม่ละอองดาวอย่างต่อเนื่องนะคะแม่แม่ซีก็คือครั้งแรกนะคะหลังจากที่คลอดพ่อพายน้ำเพชรมงคลได้ราวๆประมาณเจ็ดเดือนนะคุณแม่ก็มีอาการเป็นลมล้มชักนะหลังจากนั้นเราก็ได้ดูแลคุณแม่ละอองดาวอย่างใกล้ชิดมาสักระยะหนึ่งนะพอผ่านช่วงช่วงนั้นมาได้ก็เป็นช่วงที่หย่านมนะคะพอหย่านมแล้ววันเวลานะพอเราพาคุณแม่ละอองดาวกลับเข้ามาอยู่บ้านนะคุณแม่ละอองดาวก็มีอาการตกเลือดนะคะแม่แม่ซีตกเลือด นะช่วงที่น้ำเพชรไปอ่าไปเรียนหนังสือนะคะก็จะมีอาการป่วยเข้ามาแล้วพอพอวันหนึ่งก็น่าจะคิดถึงน้ำเพชรตอนที่เขาทำควานจอยตอนนั้นน้ำเพชรก็ไม่อยู่เลยเนาะ นะน้ำเพชรก็ไม่อยู่นะคะแม่แม่ซีก็มี
เออเป็นอาจจะเป็นช่วงที่เครียดหนักเพราะว่าไม่เจอลูกด้วย
มีอาการนะคะได้เกิดจำควานไม่ได้นะคะก็กระโดดทำร้ายควานจอยมาครั้งหนึ่งนะคะแม่แม่ซีหลังจากนั้นมาเราก็ เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะคะแม่แม่ซี
ฮะ เออแต่ว่าคนหลายดิเป็นไล่ตังเลยเด้อเนาะ
ทุกวิถีก้าวนะคะแม่แม่ซีที่ควานจอยเข้าแม่ละอองดาวเราต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะอยู่ด้วยความไม่ประมาทนะคะแล้วก็ดูอาการช้างนะดู กิริยาบถของคุณแม่ละอองดาวนะถ้าบังคับหรือสั่งการเยอะเกินไปนะจะทำให้คุณแม่ระแวงนะคะแม่แม่ซีทุกอย่างอยู่ในความไม่ประมาทนะทุกอย่างใช้เวลาแล้วก็ใช้ใจนะคะก็ฝากคลิปนี้นะคะแม่แม่ซีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องสามสาวดาวซิ่งนาควานจอยแล้วก็คุณแม่ละอองดาวด้วยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีนะคะ